การพัฒนาเทคโนโลยีชีวภาพครับมีผลกระทบอย่างมากในสาขาต่างๆในปัจจุบัน รวมไปถึงการแพทย์ การเกษตร และการวิทยาศาสตร์สิ่งแวดล้อม ความก้าวหน้าเหล่านี้ครับเกี่ยวข้องกับการจัดการระบบชีวภาพสิ่งมีชีวิต และโมเลกุลเพื่อพัฒนาผลิตภัณฑ์การรักษา รวมไปถึงโซลูชันใหม่ๆ และนี่คือรายละเอียดที่สำคัญบางประการครับที่ผมจะเอามาเล่าให้กับทุกคนได้ฟังกันเนาะ ขอต้อนรับทุกคนเข้าสู่ Bring Me To The Future รายการที่จะพาทุกคนไปสู่อนาคตด้วยกัน
Audio Jungle. Audio Jungle.
ครับอย่างที่ทราบกันดีว่าเทคโนโลยีชีวภาพที่มันกำลังเปลี่ยนแปลงไปในปัจจุบันเนี่ย แน่นอนครับว่ามันช่วยให้มนุษย์ของเรา กำลัง มีข่าวดี อืมเพราะว่า มันอาจจะส่งผลทั้งทางตรงและทางอ้อมครับที่จะทำให้เราทางอ้อม <laughs> ทางอ้อมทางอ้อมครับที่จะทำให้เรา มีอายุที่ยืนยาวมากยิ่งขึ้นอันนี้ก็จะเป็นเรื่องราว ย่อยในย่อยไปอีกที่มันมีผลกระทบกับการ ศึกษาเหล่านี้เดี๋ยวผมจะขอเล่าเรื่องราวเหล่านี้ให้กับทุกคนได้ฟังกันแล้วกันครับผม ข้อที่หนึ่งครับผมการแก้ไขยีน ซี อาร์ ไอ เอส พี อาร์ ขีด ซี เอ เอส เก้า ครับผม เป็นเทคโนโลยีครับในการแก้ไขยีนเพื่อ อ่าปฏิวัติ ที่จะช่วยให้นักวิทยาศาสตร์ครับสามารถปรับเปลี่ยนลำดับ ดี เอ็น เอ ภายในร่างกายของสิ่งมีชีวิตได้อย่างแม่นยำ มันทำงานเหมือนกรรไกรครับของโมเลกุลของการอของการตัด ดี เอ็น เอ ในตำแหน่งต่างๆโดยเฉพาะครับและเป็นการเปิดการใช้งานการเพิ่มหรือการลด แล้วก็การเปลี่ยนยีนด้วย อุ้ยแค่พูดผมก็รู้สึกแบบ อะไรวะอย่างนี้แล้วอะมันจะทำได้จริงๆเหรอแอปพลิเคชันครับผม ซี อาร์ ไอ เอส พี อาร์ ซี เอ เอส เก้า มีการใช้งานที่หลากหลายครับรวมถึงการรักษาโรคทางพันธุกรรมการเกษตรเช่นอันนี้จะพูดถึงเรื่องของการพืชนะครับผมการพืชผลการสร้างพืชพันธุ์ดัดแปลงทางพันธุกรรมและก็แม้กระทั่งการใช้งานที่มีศักยภาพในการต่อสู้กับโรคติดเชื้อเช่น เอช ไอ วี ก็เป็นไปได้ว่าในอนาคตเราจะรักษาเอดส์หายได้โดยที่ใช้เวลาน้อยกว่าเดิม อืม อุ้ยอันนี้อันนี้เกี่ยวกับเรื่องความเป็นความตายผมรู้สึกแบบมัน มันน่าตื่นเต้นนะ Bio Pharmatic อ่า Pharmaceutical ครับผมคำอธิบายอันนี้ก็คือชีวเวชภัณฑ์เป็นยาและก็การรักษาที่ผลิตโดยใช้วิธีทางเทคโนโลยีชีวภาพครับเช่นวิศวกรรมพันธุวิศวกรรมศาสตร์อือแล้วก็เทคนิคการเพาะเลี้ยง เซลล์วันนี้เริ่มเป็นศัพท์เทคนิคละ ยาเหล่านี้ครับมักจะมีเป้าหมายแล้วก็มีประสิทธิภาพมากกว่ายาเคมีแบบดั้งเดิม แอปพลิเคชันครับผม ชีวเวชภัณฑ์เหล่านี้ครับถูกใช้เพื่อรักษาโรคต่างๆรวมไปถึงมะเร็งความผิดปกติของภูมิต้านทานผิดปกติและก็โรคทางพันธุกรรมที่หายากครับยกตัวอย่างก็เช่น monoclonal อ่า monoclonal antibody ครับแล้วก็การบำบัดยีน ข้อต่อมาครับลำดับของจีโนมคำอธิบาย การจัดการลำดับของจีโนมเนี่ยเกี่ยวข้องกับการกำหนดลำดับ ดี เอ็น เอ ครับที่สมบูรณ์ของสิ่งมีชีวิต โครงการจีโนมนะครับผมมนุษย์เป็นโครงการจีโนมมนุษย์เป็นเหตุการณ์สำคัญ มากๆครับผมในสาขานี้เพื่อจะเป็นแผนที่ที่สมบูรณ์เพื่อหามนุษย์ที่มีเขาเรียกจีโนมที่สมบูรณ์ แอปพลิเคชันครับผม การจัดลำดับจีโนมเนี่ยใช้ในการทางแพทย์ส่วนบุคคลซะมากกว่า การวินิจฉัยโรคแล้วก็การทำความเข้าใจความโน้มเอียง ความโน้มเอียงทางพันธุกรรมต่อโรค นอกจากนี้ครับยังมีในเรื่องของความก้าวหน้าในด้านของชีววิทยาชีววิทยาที่เกี่ยวข้องด้วย วิวัฒนาการการวิจัยทางพันธุกรรมด้วยครับผม ข้อต่อมาครับชีววิทยาสังเคราะห์คำอธิบาย ชีววิทยาสังเคราะห์ครับเป็นสาขาสหวิทยาการที่รวมชีววิทยาววิศวกรรมโอ้ชื่อจะเรียกยากมาก ผมอ่านผมยังไม่ค่อยเข้าใจเท่าไหร่ แล้วก็วิทยาศาสตร์คอมพิวเตอร์ครับเพื่อออกแบบแล้วก็สร้างระบบชีวภาพ รวมไปถึงสิ่งมีชีวิตประดิษฐ์ขึ้นมา แอปพลิเคชันเหล่านี้ครับยกตัวอย่างชีววิทยาสังเคราะห์เหล่านี้ครับมีแอปพลิเคชันในการสร้างเชื้อเพลิงชีวภาพครับผม แล้วก็สิ่งมีชีวิต นักออกแบบครับเพื่อวัตถุประสงค์สร้างเหล่านี้ขึ้นมาเพื่อวัตถุประสงค์ต่างๆ รวมไปถึงการบำบัดทางชีวภาพ แล้วก็การผลิตยาด้วยครับผม ข้อต่อมาครับการบำบัดเซลล์ต้นกำเนิด เซลล์ต้นกำเนิดครับเป็นเซลล์ที่ไม่ต่างไม่แตกต่างอะไรที่จะสามารถพัฒนาเป็นเซลล์ประเภทต่างๆ ความก้าวหน้าในการวิจัยเซลล์ต้นกำเนิด ได้นำไปสู่การพัฒนาครับของการรักษาสำหรับการแพทย์ฟื้นฟูด้วย แอปพลิเคชันเหล่านี้ครับการรักษาด้วยสเต็มเซลล์ใช้ในการรักษาสภาพ เช่นการบาดเจ็บที่ไขสันหลังครับโรคหัวใจแล้วก็ความผิดปกติ แล้วก็ความเสื่อมอของเซลล์ต้นกำเนิด ที่เหนี่ยวนำทำให้เกิดการสร้างเซลล์ต้นกำเนิด เฉพาะผู้ป่วยสำหรับการรักษาเฉพาะส่วนบุคคล เข้าใจยากไหมครับเพราะผมก็เข้าใจยากเหมือนกัน <laughs> เทคโนโลยีชีวภาพในการเกษตรครับผม เทคโนโลยีชีวภาพได้ปฏิวัติการเกษตรผ่านการพัฒนาพืชพันธุ์ดัดแปลงครับหรือเราเรียกกันก็คือ จี เอ็ม เนาะดัดแปลงพันธุกรรม มีการปรับปรุงครับความต้านทานต่อศัตรูพืชแล้วก็สภาพแวดล้อมด้วย แอปพลิเคชันเหล่านี้ครับผมพืชพืช จี เอ็ม เนี่ยได้เพิ่มผลผลิตพืชผล ลดความจำเป็นในการกำจัดศัตรูพืชครับแล้วก็ปริมาณโภชนาการที่มันมากขึ้นก็คือเราจะมีพืชเหล่านี้มากขึ้น ตัวอย่างก็ได้ได้แก่ครับ บี ที Cotton ครับแล้วก็ Golden ข้าวซึ่งได้รับการออกแบบมาเพื่อผลิตวิตามิน เอ โดยเฉพาะครับผม ข้อ เจ็ด ครับผมชีวสารสนเทศศาสตร์ ชีวสารสนเทศศาสตร์เนี่ยเกี่ยวข้องกับการใช้อัลกอริทึมทางคอมพิวเตอร์ครับผมแล้วก็เทคนิคการวิเคราะห์ข้อมูล เพื่อตีความครับแล้วก็วิเคราะห์ข้อมูลทางชีวภาพรวมไปถึงข้อมูลจีโนมครับแล้วก็โปรตีโอมิกครับผม แอปพลิเคชันที่เกี่ยวข้องครับผม ชีวสารสนเทศศาสตร์ครับมีความสำคัญอย่างยิ่งสำหรับการจัดการครับแล้วก็วิเคราะห์ข้อมูลทางชีวภาพขนาดใหญ่ อย่างอำนวยความสะดวกต่างๆในการค้นพบยาครับผมแล้วก็ทำความเข้าใจเกี่ยวกับระบบชีวภาพที่มันซับซ้อนในปัจจุบัน ข้อสุดท้ายครับผมเทคโนโลยีชีวภาพด้านสิ่งแวดล้อม เทคโนโลยีชีวภาพด้านสิ่งแวดล้อมครับจะมุ่งเน้นไปที่การใช้กระบวนการทางชีวภาพ เพื่อแก้ไขปัญหาครับสิ่งแวดล้อมเช่นการฟื้นฟูมลพิษ แล้วก็การจัดการทรัพยากรที่ยั่งยืนมากยิ่งขึ้น ยกตัวอย่างครับ ยังรวมไปถึงการบำบัดทางชีวภาพในการทำความสะอาดสถานที่ปนเปื้อนครับ การบำบัดน้ำเสียโดยใช้วิธีทางชีวภาพ ซึ่งปัจจุบันก็น่าจะได้เห็นกันละ แล้วก็การพัฒนาเชื้อเพลิงทางชีวภาพก็เป็นแหล่งพลังงานหมุนเวียนอย่างหนึ่ง ก็เป็นในส่วนของในเรื่องของ ข้อนี้เช่นเดียวกัน แน่นอนครับว่าการก้าวข้าม เทคโนโลยีทางชีวภาพเหล่านี้ยังคงกำหนดโลกของเราในปัจจุบันอยู่เสมอครับ มันยังคงนำเสนอวิธีการแก้ปัญหาครับที่เป็นนวัตกรรมสำหรับการแก้ปัญหาที่มันซับซ้อนมากๆในเรื่องของพวกเหล่านี้ รวมไปถึงการปรับปรุงสุขภาพของมนุษย์ที่ดี ให้มันดีมากยิ่งขึ้นดีกว่า การเกษตร การสิ่งแวดล้อมครับ ความก้าวหน้าเหล่านี้ครับเป็นผลมาจากการทำงานร่วมกัน ระหว่างนักวิทยาศาสตร์ วิศวกร และก็นักวิจัยจากหลายๆ สาขาวิชาต่างๆ ร่วมมือกัน หัวข้อนี้ผมพูดตามตรงเลยว่าผมอ่านแล้วผมจะไม่ค่อยเข้าใจเท่าไหร่ แต่ผมก็อยากจะอธิบายให้กับเพื่อนๆได้ฟังเหมือนกัน เพราะว่ามันเป็นเรื่องราวในอนาคตนั่นแหละเนาะ มันมันมันไม่ควรหายไป ต้องขอโทษนะครับ แล้วก็ต้องขออภัยด้วยครับ ถ้าเกิดว่าผมพูดอันไหนตะกิดตะขัดไปบ้าง เพราะมันเป็นคำศัพท์ที่เรียกได้ว่าเป็นศัพท์ชั้นสูงมากๆเลย ผมอ่านเพื่อเข้าใจคร่าวๆ แล้วก็มาแชร์ให้กับเพื่อนๆละกัน คิดว่าเป็นเพื่อนเล่าให้ฟังกับเพื่อนเนาะ อาจจะไม่ใช่เพื่อนที่เป็นแบบสายเนิร์ดขนาดนั้น แต่เป็นเพื่อนที่รู้องค์รวมต่างๆ ที่มันกำลังจะเกิดขึ้น เออ เอาแบบนี้น่าจะเห็นภาพมากกว่า ผมหวังว่าวิดีโอนี้น่าจะเป็นประโยชน์ให้กับเพื่อนๆเนาะ ถ้าเกิดว่าหัวข้อนี้ถูกใจก็อย่าลืมรบกวนกดไลค์ให้หน่อย แล้วก็ถ้าเห็นว่ามันมีประโยชน์อีกกดแชร์ไปเลย <laughs> ไม่ต้องแชร์ก็ได้แล้วแต่ แต่อยากให้แชร์ครับผม จะได้เพิ่มยอดวิวให้ผมเนาะ แล้วก็สุดท้ายผมขาดไม่ได้เลยอยากรบกวนเพื่อนๆทุกคนช่วยกดติดตามผมไว้ให้หน่อยเนาะ เพราะว่ามันเป็นกำลังใจมากๆเลยเวลาที่ผมได้เห็นจำนวน Subscriber ที่เพิ่มขึ้น เพราะผมรู้สึกว่ามันจะมีคนที่ติดตามเราในหัวข้อแบบนี้ด้วย จะเป็นกำลังใจแบบทำต่อนะทำต่ออย่างเงี้ยเออ เดี๋ยวเรามาเจอกันวิดีโอตอนต่อไปครับผมสำหรับวันนี้เอาไว้แค่นี้ก่อน สวัสดีครับ